สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะ พาไป สมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ คือพี่ได้รับมอบหมายจากคุณครูมริวันผ่องแผ้วนะครับ บอกว่าพี่นนท์ทำคลิปสอนน้องหน่อย น้องยังสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์โรงเรียนยังไม่เป็นเลยโอเค เดี๋ยว ไปสมัครเป็นสมาชิกพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนเราเลยนะครับศรีปทุมพิทยาคารครับ โอเค อันแรกเลยนะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆดูฝั่งซ้ายมือนะครับ ตรงระบบสมาชิกตรงนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกครับ ก็สมัครตรงนี้ คลิกเลยสมัครสมาชิกโอเค หน้าเว็บก็จะโหลด แบบฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลที่จะต้องกรอกลงไปในแบบฟอร์มครับ ต้องเป็นข้อมูลจริงเท่านั้นนะครับ เพื่อ ยังไงล่ะ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัว member เองนะครับ ข้อมูลแรกครับ ตรงนี้เป็นเท็จไม่ได้เลยต้องเป็นจริงอย่างเดียวนะครับ และก็ต้องจำให้แม่นด้วยนะครับ คือ ข้อมูลในการเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้เป็น login name ก็คือชื่อผู้ใช้ นะฮะ ส่วน password ตรงนี้เขาจะกำหนดมาให้เราเองนะครับ เราไม่สามารถ ใส่เองได้ แต่ว่าเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ตอนที่เราเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องจำตรงนี้ไว้นะ ทีนี้อีเมลตรงนี้ต้องเป็นอีเมลที่เราใช้เป็นประจำนะครับ พี่ขอย้ำนะครับว่าเป็นประจำ ข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัคร ที่เป็นเครื่องหมายตกใจตรงนี้ ครับ คือต้องใส่ข้อมูลลงไปนะถึงจะสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับเรามา สมัครเป็นสมาชิกพร้อมๆกันเลย <coughs> สำหรับ login name นะ อย่าลืมว่าส่วนแรกเราต้องจำนะครับจำไว้ให้ดีนะครับ ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำให้ copy password ตรงนี้ไว้ก่อน Ctrl C หรือว่า copy นะครับจำไว้ก่อนนะครับ พี่จะมาวางใน Notepad ก่อน นี่คือ password นะครับ เอาไว้ก่อน โอเคสำหรับ login name หรือว่า username นะครับสำหรับชื่อผู้ใช้พี่จะเป็น เอาเป็น อะไรดีล่ะ y 4531197 0โอเค เอานี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นแดงๆแบบนี้จะไม่ได้นะครับ เอาเป็น WSWK 01 โอเคครับ เนี่ย ได้นะครับ ส่วน password เขาจะกำหนดมาให้ครับ ซึ่งเราจำไว้แล้วนะครับ ส่วนอีเมลจะเป็นอีเมลพี่ละกันนะครับ gmail.com โอเคใช้ได้นะครับ ทีนี้ชื่อนะครับก็ใส่ชื่อของเราไปเลยนะครับ นามสกุล ก็ของจริงเลยนะครับ ชื่อเล่น ก็ใส่เลยนะครับ โอเคทีนี้วันเดือนปีเกิด นะ วันเดือนปีเกิดก็ ต้องใส่นะครับเราเกิดวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ใส่วันที่เท่านั้นนะครับ พี่เกิดปี 40 นะ อยู่ไหนล่ะ โอเคทีนี้อายุ 17 ปีครับใส่ 17 ลงไป เพศชายนะที่อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้หรือใส่ก็ได้นะครับจังหวัดต้องใส่นะครับอุบลราชธานี ทีนี้ ต่อมาไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับโอเค ที <coughs> นี้ ตรงสุดท้ายครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆก่อนที่จะสมัครเป็นสมาชิกนะครับมันจะมีให้ใส่รหัสยืนยันป้องกันสแปมนะครับ ส่วนของพี่มันเป็นพอพะพอสำเภาต่อเต่างองูออ่างก็ใส่ลงไปเลย พอสำเภา ต่อเต่างองูออ่างนะครับ <coughs> โอเค ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับโอเคถ้าถูกต้องทุกประการแล้วก็ คลิกสมัครเป็นสมาชิก นะครับ เขาจะบอกว่าขอบคุณมากสำหรับการเป็นสมาชิก ทีนี้มันก็จะโหลดหน้าต่างมา โอเคเรียบร้อยแล้ว นะครับ <coughs> เรียบร้อยแล้วครับเราเป็นสมาชิกของโรงเรียนแล้วนะครับ ทีนี้มันจะแจ้งของ รายละเอียดสมาชิกของเราออกมานะครับ ทีนี้ เวลาเราล็อกอิน เข้าใหม่ นะครับเราไปแก้ไขรหัสผ่านกันดีกว่าเพราะว่ารหัสผ่านเมื่อกี้เราจำไม่ได้ชัวร์แน่นอน 100% ตรงนี้ครับเปลี่ยนรหัสผ่านคลิกเลย รหัสผ่านเดิมครับ จำได้ไหม พี่จำได้พี่ก็จำไม่ได้หรอกพี่ก๊อปไว้ไง มันเป็นอะไรครับ ก๊อปมาเลย วางเลยครับ ปั๊บ รหัสผ่านใหม่เราจะเอาเป็นอะไรดี โอเค ใส่อีกครั้งครับ โอเคพอเสร็จทั้ง3ช่องแล้วยืนยันเลยครับ เขาบอกว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อย <coughs> โอเค เราสามารถแก้ไขข้อมูลตรงนี้ นะครับแก้ไขข้อมูลต่างๆนะครับสามารถเลือกภาพโปรไฟล์ได้นะครับ ทีนี้พี่จะลองออกจากระบบดู นะครับออกจากระบบดูแล้วก็เข้าใหม่ ว่ารหัสผ่านที่เราเปลี่ยนโอเคไหม นะครับ ก็จะกลับมาที่หน้าแรกทีนี้เรามาดู username ของเรา อะไรล่ะที่เราสมัครไปเมื่อกี้ ที่จะเป็น3ช่องแรกให้เรากรอก ของพี่เป็น WSWK01 password พี่เปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม ใส่ไปเลย ทีนี้ตรงเนี้ย ยอยักษ์พอพานยอยักษ์มอม้าใส่ไปเลยครับ ยอยักษ์พอพานยอยักษ์มอม้าโอเคเข้าสู่ระบบครับ กำลังเข้าสู่ระบบนะ เรียบร้อยครับก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็นสมาชิกของเว็บไซต์โรงเรียนของ เราแล้วเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับครับสำหรับคลิปต่อไปพี่ก็จะพาน้องๆไป ดูเกรดกันนะครับ ดูจากไหนก็ดูจากในเว็บไซต์ของโรงเรียนเนี่ยแหละครับเพราะว่าทางโรงเรียนของเราเนี่ย เปิดระบบให้เช็คผลการเรียนผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียนได้แล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ